นายวีรพลพลเดชผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านลาดตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามได้นำผู้สื่อข่าวไปชมแปลงเกษตรโคกหนองนาภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่จำนวนสามไร่หันมาทำเกษตรผ่านมากว่าสามปีแล้วพื้นที่ดังกล่าวเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้นตามลำดับ โดยนายวีรพลพลเดชผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านลาดได้บอกว่าเดิมพื้นที่ดังกล่าวใช้สำหรับทำนาปลูกข้าวเนื่องจากพื้นที่ประสบปัญหาปลูกข้าวไม่ได้ผลผลิตที่ดีเท่าที่ควรอีกอย่างไม่มีความมั่นคงในอนาคตจึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนพื้นที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพชอำเภอกันทรวิชัยโดยได้มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆได้แก่ขุดสระน้ำจำนวนสองบ่อและคลองไส้ไก่ภายในหนองน้ำและคลองก็นำปลามาปล่อยเลี้ยงทั้งปลาธรรมชาติปลากินพืชเพื่อสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงส่วนโคกและคันคูก็ทำการปลูกพืชทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ป่ารวมทั้งพืชผักสวนครัวเช่นไผ่มะพร้าวน้อยหน่ามะขามเทศมะเขือฝรั่งเป็นต้นซึ่งปัจจุบันภายในสวนสามารถมีผลผลิตออกสู่ตลาดได้ทุกวันโดยเฉพาะหน่อไม้ส่งผลให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยนายวีรพลพลเดชบอกต่อไปอีกว่า ความรู้ในการทำเกษตรนั้นตนเองก็ได้รับความรู้จากการเข้าร่วมการอบรมจากศูนย์เรียนรู้กัมพีอำเภอบรบือจากนั้นก็นำความรู้มาปฏิบัติใช้ในพื้นที่ผ่านมาประมาณสามปีครึ่งภายในพื้นที่เริ่มมีสีเขียวและเห็นผลเป็นรูปธรรมมีกินแบ่งปันและมีรายได้เข้ามาและสิ่งที่ตนเองภาคภูมิใจเป็นอย่างมากก็คือมีโอกาสได้เข้าประกวดโครงการโคกหนองนาระดับจังหวัดมหาสารคามปรากฏว่าได้อันดับที่หนึ่งของจังหวัดทำให้ทุกวันนี้ตนเองและครอบครัวมีความสุขมีกำลังใจในการทำเกษตรและพัฒนาต่อยอดเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้พร้อมกับปลูกฝังให้ลูกๆหลานๆได้มีใจรักในการเกษตรเพื่อที่จะได้มีความมั่นคงยั่งยืนในอนาคตต่อไป
ความเป็นไปเป็นมาครับ
เกือบตกตายกะ
ที่ว่าเราปรับเปลี่ยนพื้นที่นี่ครับ พื้นที่แต่ก่อนนี่เฮ็ดหยังมาก่อนครับ ที่ว่าเราจะปรับมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนานี่
พื้นที่แต่ก่อนก็เฮ็ดนาครับ
ครับ
เฮ็ดนาก็ บ่ประสบความสำเร็จครับ
ครับ
มีแต่หญ้าแหมครับเต็มอยู่ ปีหนึ่งก็บ่ได้ข้าวดอกครับบ่ได้ข้าว
บ่ได้เข้าเนาะ
แม่นมีแต่หญ้า
ครับอืม
ปีใดผลดีก็ได้แหน่ปีใดบ่ดีก็แล้วเลย
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้าเราสิมาทนอยู่แต่แบบพฤติกรรมเดิมๆจั่งซี้มันก็ลูกก็ใหญ่ไปหน้าต่อไปเราก็สิบ่มีความมั่นคง
ครับ
ทางอาหารผมเลยตัดสินใจ เข้าร่วมโครงการนะครับโคกหนองนาครับ
ครับ พื้นที่ประมาณเท่าใดครับ ที่ว่าเราปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนานี่ครับ
สามไร่ครับ
สามไร่เนาะ
แม่นครับ
ครับ ภายในภายในสามไร่นี่ครับ เห็นว่ามีการแบ่งสัดส่วนเนาะ
ครับ
ครับ มีหยังแหน่ครับไล่สู่ฟังหน่อยครับ
มีโคก
ครับ
แล้วก็มีหนอง
ครับ
แล้วก็มีนาครับ
ครับ โคกนี่โคกนี่ ก็คือเห็นอยู่นี่
ครับ
ครับเขามีปลูกพืชหลายอย่างเนาะ
แม่นครับ
ครับมีหยังแหน่ครับไล่สู่ฟังแหน่
โคกก็มีพวกไม้ผลก็สิมีพวกมะพร้าว
ครับ ครับ
มะละกอ
ครับ
แล้วก็ขนุนแล้วก็ฝรั่งกิมจู
ครับ
มะขามเทศ
ครับ
แล้วก็ไผ่ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม้ไม้ป้ายเศรษฐกิจดีครับ
ครับ
นี่ครับนี่โขกของเขาครับ
อืม ครับ
หนองมีอยู่สองหนองครับแล้วก็มีคลองใส่ไก่คลองหนึ่งครับ
ครับคลองไส้ไก่นี่เชื่อมหากันบ่ครับหรือจั่งใด
คลองเขาใส่ไก่แต่ก่อนนี่ก็เชื่อมหากันที่นี่ก็เกิดประสบปัญหาน้ำน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วก็น้ำแล้งกันผมก็เลยตัดสินใจบ่ให้เชื่อมเข้าหากัน
อ๋อ
ครับเพราะว่าจะเอาใส่ระบบ
อันนี้คือหยัง
ระบบสูบน้ำใส่เอาครับ
อ๋อ ครับ
พอปลาเขาก็จะได้อยู่ในบริเวณนั้นครับ
นะ อ๋อครับครับองค์ความรู้ในการเฮ็ดเกษตรเนาะ
ครับ ครับ
ผสมผสานที่ว่าเป็นโคกหนองนานี่ครับเราไปเอาความรู้มาแต่ไสครับก่อนเราสิมาเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้
ครับก็คือได้เขารับการอบรมนะครับจาก โครงการโคกหนองนาโมเดลของพชนะครับ
ครับ
ได้อบรมอยู่ที่ศูนย์กัมพีบลบือ เป็นเวลาหามือซี่ขึ้นครับ
ครับ
หลักสูตรเข้มงวดขนาดครับ ครับผู้ใดได้ผ่านการอบรมหลักสูตรนี้มาผมว่าสามารถเฮ็ดได้ทุกคนครับอบรมได้ความรู้มาแล้วปั๊บเราก็มาเริ่มลงมือปฏิบัติ
ครับ
จริงครับ ผมเฮ็ด หาหกเดือนแรกเนี่ยผมว่าผม บ่ได้ขึ้นฮอดบ้านนะครับเฮ็ดคุ้มเฮ็ดอยู่นี่นะครับ เพื่อว่าเราอยากให้ประสบความสำเร็จเร็วๆ
ครับ
ครับ เราก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์แล้วครับ
ครับ
เฮ็ดจั่งได้เท่าถึงขนาดนี้ครับ
ตอนตอนนี้หลังจากว่าที่เราลงมือปฏิบัติมานี่ครับผ่านมาได้โดนปานใดแล้วครับนี่เห็นรูปเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ ประมาณสามปีกว่าแล้วครับสามปีกว่าครับ
ปีกว่า ครับ
ในขนาดนี้ครับ
ครับเห็นว่าเรามีการเข้าประกวดพร้อม
แม่นครับได้ได้เข้าประกวดปีปี
ครับ
หกห้าครับ
ครับ
มีการเข้าประกวด ตรงนั้นครับ
ก็คือเป็นโครงการอิหยังครับเขาประกวด
ของของพ่อช่อแหละครับของน้องนาครับ
พชเนาะ ครับ
เป็นดำริของท่านผู้ว่าครับอยากให้มีการขับเคลื่อนเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนา
ครับ
ให้มันเป็นรูปธรรมนะครับตรงนั้นมันเลยมีการประกวดเพื่อเป็นการ ให้ขวัญกำลังใจกันนะครับของ
ครับ
พี่น้องโคกหนองนาของเรา ครับผม
ครับครับปรากฏว่าเราได้ได้ลำดับที่เท่าใดครับ
ปรากฏว่าประกวดไปประกวดมาปรากฏว่าได้ที่หนึ่งครับ
โอ้ที่หนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม
<laughs> ครับ แม่นครับที่หนึ่งครับเกินคาดครับผม
โอ้ครับ
ตอนแรกว่าได้คาดหวังเลยครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
เฮ็ดไป พอได้อยู่ได้กินในของไหมครับ ที่นี่ ผลติดตามมามันก็เลยเกินคาดครับ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ
ครับ
เฮ็ดให้เรามีความขยันมีความมานะ
ครับ
ครับผม
เพื่อมีพี่น้องสนใจเพิ่นอยากเข้ามาศึกษาดูงานเนาะ
ครับ
ครับสถานที่ตั้งอยู่ไสครับอยู่บ้านใดครับ
ตั้งอยู่บ้านลาดบุรพาหมู่ที่สิบสามครับ
ครับ
ตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับหรือหรือเพิ่นมาบ่ถูกเนาะ
ครับ
สามารถติดต่อได้ทางใดครับ
ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้งเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับผม ครับ
Facebook ก็ search เข้าไปที่วิรพลพลเดช
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง แปดครับ
ครับ